สวัสดีครับผม สวัสดีเพื่อนๆชาวเกมเมอร์ทุกๆท่านด้วยนะผม วันนี้เราจะมารีวิวตัวละครใน Mine Survival กันนะผม ตัวละครตัวแรกเนี่ยก็จะเป็นเจ้าหัวเหลี่ยมของเรานั่นเอง ชื่อในวิกิของเขาเนี่ยจะเป็นชื่อลูกบาศก์นะครับผม ผมไม่รู้ว่า มันชื่อนี้จริงหรือเปล่า ผมจะเรียกจะเป็นเจ้าหัวเหลี่ยมแล้วกันนะผม จะได้เรียกง่ายเนาะ อ่า ระดับในการปลดล็อกของเจ้าหัวเหลี่ยมเนี่ย คือเราเริ่มเกมมาเราจะได้มาเลยนะผมไม่มีการปลดล็อกต่อเลเวลใดๆทั้งสิ้นนะผม ไอเทมติดตัวมาแต่เกิดก็ไม่มีนะผม พลังชีวิตอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ หนึ่งร้อยห้าสิบ เลยนะผม อุณหภูมิอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ นะผม แล้วก็ ค่าความหิวเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ นะผม แล้วก็ค่าความหิวน้ำหรือว่าความจุของหลอดน้ำเนี่ยก็อยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ เช่นเดียวกันนะผม แล้วก็วิธีคิดว่ามันลดบวกลบยังไงเนี่ยผมไม่แน่ใจนะผมแต่ว่าอุณหภูมิความหิวแล้วก็น้ำเนี่ย มันใช้ ลบคูณหนึ่งนะครับผม ไอ้พวกนี้มีทศนิยมหมดนะผม แล้วก็จะมี ไอ้เจ้า P W O เหรอผมไม่รู้ว่ามันคืออะไรนะผมอ่านว่าโปหรือโพ แต่มันไม่รู้มันแปลว่าอะไรจริงๆนะ เป็นค่าอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบนะครับผม แล้วก็ พลังโจมตีของไอ้เจ้าตัวหัวเหลี่ยมเนี่ยอยู่ที่ ยี่สิบ นะครับผม ความเร็วเคลื่อนที่อยู่ที่ สามเปอร์เซ็นต์ นะครับผม สามเปอร์เซ็นต์ เลย ก็เป็นตัวละครที่เราได้มาเริ่มแรก คิดว่าทุกๆคนก็คงเริ่มมาก็คงได้มาเลยนะผม โดยส่วนตัวแล้วคิดว่าไอ้เจ้าหัวเหลี่ยมเนี่ย มีค่าพลังหรือว่าความสมดุลในเกมค่อนข้างจะสมดุลที่สุดนะครับผม ไม่เหมือนกับตัวอื่นที่มันจะโดดเด่นไปทางอื่นซะเยอะนะ โอเค เดี๋ยวเราไปดู อาหมวยของเรากันนะครับผม เอาละครับผม นี่เราก็มาอยู่กับเจ้าอาหมวยของเราแล้วนะผม ชื่อในวิกิเขาชื่อว่าคิวนะผม เหมือนจะเป็นลูกบาศก์แล้วก็เป็นคิวอะไรประมาณนี้ใช่ไหม อ่านะผม อาหมวยของเราเนี่ยปลดล็อกได้ก็ต่อเมื่อเลเวลหนึ่งนะผมก็จะสามารถปลดล็อกเจ้าอาหมวยนี้ได้ ปลดล็อกด้วยการใช้ ruby สี่สิบ ruby นะผม แล้วก็ใช้เลเวลหนึ่งเลเวลนะผม ไอเทมติดตัวมาเนี่ยก็จะเป็นขวดน้ำสะอาดหนึ่งขวดนะผมที่ทางผู้พัฒนาเกมเขาได้ให้มานะผม พลังชีวิตของน้องอาหมวยแล้วเนี่ยอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบเท่ากับไอ้เจ้าตัวลูกบาศก์เลยนะ อุณหภูมิก็อยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบนะผม ความหิวก็อยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบ น้ำก็อยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบเหมือนกันนะผม ส่วนไอ้เจ้าโพหรือโปรอะไรสักอย่างเนี่ยก็อยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบนะผม พลังโจมตีของน้องหมวยแล้วเนี่ยอยู่ที่สิบห้านะครับผม ซึ่ง ก็เนาะ <laughs> แล้วก็ความเร็วเคลื่อนที่เนี่ย สามจุดห้า นะผม สรุปแล้วเนี่ยน้องหมวยเนี่ยน่าจะเป็นตัวที่วิ่งไวที่สุดนะครับผม ที่สุดในเกม แต่พลังโจมตีก็ลดหย่อนลงมาด้วยนะผม ค่าความหิวของอาหมวยเนี่ย จะเหมือนว่ามันจะลดน้อยกว่าเพื่อนใช่ไหม เพราะว่ามันอ่าลบแล้วก็คูณด้วย ศูนย์จุดแปด นะครับผม ส่วนไอ้เจ้าตัวลูกบาศก์ตัวแรกเนี่ย มันจะ ลบแล้วก็คูณด้วยหนึ่งนะครับผม ซึ่งมากกว่ากันสองจุดใช่ไหม ก็นะครับผม ซึ่งข้อดีของอาหมวยเนี่ยมันก็จะอยู่ที่วิ่งไวนะผม น่าจะเป็นตัวที่วิ่งไวที่สุดในเกม แต่ว่าพลัง อ่าโจมตีก็จะเบาลงมาด้วยนะครับผม ก็เป็นการ อ่าลดหย่อนไม่ให้มันได้เปรียบเสียเปรียบกันมากเกินไปแล้วนะผม ก็เดี๋ยวใน part หน้าเนี่ยเราจะมารีวิวกันอีก ถ้ามีอ่า ผู้ใจดีเขาให้ รูบี้เรามา ซื้อตัวละครมารีวิวนะผมเราก็จะได้มารีวิวกันต่อ ในอีกกี่ตัวที่เหลือนะ ประมาณสองตัวที่เหลือหรือเปล่า ไม่ไม่มั่นใจนะผม โอเคยังไงก็ถ้าชอบหรือว่ามีความเห็นหรือมีข้อมูลอะไรที่ผมได้พูดผิดไปในที่นี้ก็ต้องขออภัยไว้ด้วยนะผมถ้าน้องๆเพื่อนๆมีข้อมูลที่มากกว่าผมหรือว่ายังไงก็แชร์เทคนิคหรือว่าแชร์ข้อมูลกันได้นะผมผมจะได้เอาไป เผยแพร่ให้น้องๆหรือว่าเพื่อนๆใน channel เรา ในช่องของเราในกลุ่มของเราเนี่ยเขาได้รับรู้ด้วยนะผม ยังไงก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับผมแล้วเจอกันใหม่ใน อี พี หน้านะครับ สวัสดีครับ